สวัสดีครับชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับผม ผมจะมาแจกรหัส Free Fire นะครับผม ที่คลิปที่ผมลงเมื่อวานเมื่อก่อนนะครับ เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานดิ นั่นแหละ ผมก็จะมาทำการแจกวันนี้นะครับผม สุ่มคอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวผมสุ่มเลย ว่าใครจะได้นะครับผม มารอลุ้นกัน เลือกผู้ชนะแบบสุ่มเลือก ถ้าใครไม่ทิ้ง Facebook ทิ้งอะไรไว้ ก็ไม่ได้นะครับผม ถ้าใครไม่ได้ก็อย่าเสียใจครับ มีแจกอีกเรื่อยๆ ติดตามไว้นะครับ เลือกไป นี่ นี่ครับ คนที่ได้มาแล้วนะครับ สุทธิพงศ์ สุขถาวร ความคิดเห็นสองไลค์ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะครับ ยินดีกับน้องด้วยนะครับผม ยินดีกับน้องด้วยนะครับ ไหนล่ะ โอ้โห สุทธิพงศ์สุขถาวรนะครับผม ไม่ทิ้งเฟซ ไม่ทิ้งเฟซอะไรไว้เลยครับ สละสิทธิ์นะครับผม ไม่ทิ้งเฟซทิ้งอะไรไว้ ถือว่าสละสิทธิ์ ผมบอกว่าให้ทิ้งเฟซทิ้งอะไรไว้ด้วย สุ่มคนใหม่นะครับ นี่ ขอครับ ไม่ได้ครับผม เสียใจด้วย ต้องทิ้ง Facebook ทิ้งไลน์ไว้นะครับผม เพื่อให้ผมติดต่อไปได้นะครับ
Okay.
เอาใหม่ครับ สุ่มไป มาอีกแล้วครับ สุทธิพงศ์สุขถาวร เอามาคนใหม่ครับ สุ่มไปอีก มาอีกแล้วครับ สงสัยคอมเมนต์เยอะ มา อันนี้ได้ทิ้งเฟซไปไหม ขอครับ ทำตามทุกข้ออย่า ทุก ทำตามทุกอย่างแล้วครับ ผมอยากได้เพราะรหัสตัวเอง ห้าห้าห้า หยอก เฟซบุ๊กอะไร เดี๋ยวไปดูนะ ชื่ออะไรนะ จี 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 เลย ไหนล่ะ จี จี นี่ครับผม แสดงความยินดีกับ จี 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 ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมทักเฟซไปนะครับ คนไม่มีคู่แก่รักจนตายนะครับ Facebook ยินดีด้วยนะครับผม ยินดีด้วยครับผม เดี๋ยวผมให้รหัส เดี๋ยวผมทักเฟซเขาไปเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมมาแจกอีกแน่นอนครับ คลิปหน้าแจกอีกแน่นอน รอติดตามไว้เลยครับ บ๊ายบาย
I ain't never letting go. I'm like, hey, what's up?